เอ็น เค Cell มีบทบาทสำคัญมาก เปรียบเหมือนด่านแรกของระบบภูมิคุ้มกัน การทำลายเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มต้น และควบคุมการติดเชื้อไวรัสต่างๆ แต่การทำงานของเม็ดเลือดขาว เอ็น เค Cell จะลดลงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นควรตรวจ เอ็น เค Cell เป็นประจำ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ
เอ็น เค Cell คืออะไรครับ
เอ็น เค Cell ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายนะครับ จะทำหน้าที่ในเรื่องของเป็นด่านแรกในการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยปกป้องร่างกายจากเซลล์ที่ผิดปกติ
อืม
เช่น ป้องกันตัวเองจากเซลล์มะเร็งนะครับแล้วก็ป้องกันเซลล์จากการติดเชื้อไวรัสได้ด้วยครับ
อ๋อ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาต้องรักษาควบคู่กับเคมีหรือว่าการฉายแสงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าทำ
นะ
เอ็น เค Cell อย่างเดียว
จริงๆ ถ้าการทำ เอ็น เค Cell อย่างเดียวเนี่ยก็จะช่วยเหมือนกัน แต่ว่าการแพทย์ปัจจุบันก็จะมีการใช้เคมีบำบัดกับการฉายแสงร่วมด้วยอยู่แล้วครับ
หมายความว่าถ้าคนที่รักษาแบบให้เคมีบำบัดหรือว่าฉายแสงอยู่แล้วเนี่ยถ้าทำ เอ็น เค Cell ไปด้วยเนี่ยจะเห็นผลดีมากเลยครับ
เห็นผลดีมากขึ้นครับ ช่วยป้องกันการกลับมาของโรคมะเร็งด้วยครับ
อุ้ยถ้าเราพูดอย่างนี้ เอ็น เค Cell มันเหมือนกับความหวังอีกความหวังหนึ่งของคนที่เป็นมะเร็งเลยนะหมอถูกไหมฮะเพราะว่าคนที่รักษามะเร็งมันทรมานนะ
ครับ ครับผม
เขาฉายแสงเขาให้เคมีบำบัดเนี่ยเซลล์ดีก็ตายไปด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเขาไม่ไม่ใช่แค่เซลล์มะเร็งนะเซลล์ที่ดีข้างๆผลข้างเคียงมันเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมร่วงอาเจียนผิวไหม้
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ เอ็น เค Cell มันสามารถที่จะแบบฟื้นฟูตรงนี้ได้ด้วยไหม
ฟื้นฟูได้ด้วยครับ
แล้วคนที่จะต้องทำ เอ็น เค Cell เนี่ยมะเร็งระยะไหนครับ
คือจริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยตั้งแต่มะเร็งระยะเริ่มต้น เพราะอย่างที่บอกว่าตัว เอ็น เค Cell เนี่ยจะเข้าไปจับแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายอยู่ในกระแสเลือดของเรา แล้วก็ประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยอาจจะต้องตรวจติดตามการกลับมา หรือว่าการดำเนินโรคที่เป็นอีกทีหนึ่งครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของ เอ็น เค Cell ยิ่งเรามีมากยิ่งประสิทธิภาพเราดี ก็จะทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์ที่แปลกปลอมได้อย่างดีครับ แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยกลับมาดีขึ้นไวกว่าปกติด้วยครับ
หากด่านแรกไม่สามารถป้องกันหรือรับมือกับข้าศึกที่จู่โจมเราได้ เตรียมใจไว้ได้เลยว่าที่เหลืออยู่จะมีสภาพเป็นอย่างไร ก็ไม่ต่างกับร่างกาย ที่เราจะต้องดูแล เอ็น เค Cell ที่ถือเป็นหน้าด่านที่มีความสำคัญในการต่อสู้กับเซลล์แปลกปลอมต่างๆ หากละเลยไป โรคภัยก็จะยิ่งใกล้ตัวมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก UM Clinic TheExclusiveHealth